สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาอัปเดตกวักมรกตที่เราปลูกไว้ที่บ้านของเรานะคะ โดยเฉพาะกวักมรกตด่างที่เราใช้วิธีการเร่งต้นใหม่นะคะ เร่งต้นใหม่ให้โตเร็วค่ะ ซึ่งก้านนี้นะคะ อายุประมาณน่าจะประมาณหกสิบห้าวันนะคะ หลังจากที่เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้นนะคะ ตอนนี้เราก็ใช้ต้นนี้เป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าต้นอื่นนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้น แล้วก็ตัด ต้นแม่ไปขายนะคะ น่าจะอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ทุกคนต้นที่เป็นต้นแม่นะคะ ตอนนี้ต้นลูกนะคะ ซึ่ง ต้นลูกต้นนี้น่าจะอายุประมาณ สองสัปดาห์นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ส่วนก้านนี้นะคะ เราก็ใช้วิธีการเฉือนโคนต้น ด้านนี้นะคะ เพื่อที่จะให้มีลูก ด้านนี้เราต้องการลูกด้านนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้มียอดใหม่หรือว่ามีต้นลูกเกิดขึ้นด้านนี้ เพื่อนๆต้องเฉือนด้านนี้นะคะ เฉือนกลับไปด้านนี้ แต่กิ๊กกี้อยากได้ด้านนี้ค่ะ กิ๊กกี้ก็เลยใช้วิธีการเฉือน เนี่ยค่ะ กิ๊กกี้เฉือนตรงนี้นะคะ เฉือนเฉือนแล้วก็ รอประมาณสองสัปดาห์ค่ะ เราก็จะได้ลุ้น ยอดใหม่หรือว่าต้นใหม่ เดี๋ยววันนี้จะลองส่องดูนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า ต้องรออีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ ทุกคนก็จะชัดเจนนะคะว่ายอดใหม่ที่เราใช้วิธีการเร่ง นะคะ ให้เกิดยอดใหม่เนี่ย ผลจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไม่น่าจะพลาดนะคะ ปกติกิ๊กก็ใช้วิธีการนี้แหละค่ะ ในการเร่งกวักมรกตนะคะ ให้มีต้นใหม่นะคะ ก็ได้ผลทุกครั้งนะคะ ก็ก็ไม่เคยพลาดค่ะทุกคน ส่วนวัสดุดินปลูกที่เพื่อนๆถามหานะคะ ดินแกลบขี้ไก่นะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็มีแบ่งปันนะคะ ในราคารวมส่ง หกสิบเก้า บาท แล้วก็ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ กิกกี้ก็แพ็คใส่กล่องส่งให้ค่ะ ส่วนวิธีการชำที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำก้าน หรือว่า ชำใบเนี่ย กิกกี้ก็ใช้วิธีการชำลงที่กระถางต้นแม่เลยนะคะ เพราะว่าผลเนี่ย ผลที่ได้เนี่ยดีกว่านะคะ ดีกว่าแบบ ที่กิกกี้ใช้ทรายหรือว่าขุยมะพร้าว ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากิกกี้ไม่ถนัดนะคะ ทุกคน อาจจะถนัดวิธีแบบนี้ เป็นวิธีที่ ง่ายๆนะคะ กิกกี้เป็นคนปลูกต้นไม้ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ อย่างก้านที่ทุกคนเห็นเนี่ยกิกกี้ก็ เด็ดออกมาจากก้านต้นแม่นี่นะคะ แล้วก็เอามาเสียบเลยค่ะ ก้านนี้นะคะ จะลองให้ทุกคนได้ดูกัน เห็นไหมคะทุกคน ก็จะมีหน่อใหม่แบบนี้ค่ะ ก็ถือว่ารากใหญ่โอเคมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวิธีการใช้วัสดุปลูกที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ อยู่ กับการ คนเฒ่าคนแก่ที่มีประสบการณ์ในการปลูกต้นไม้ กิกกี้ก็อาศัย ประสบการณ์ตรงจากการดูคุณยายนะคะ คุณยายคุณย่าที่เขาชอบปลูกต้นไม้โดยเฉพาะไม้มงคลค่ะ ก็จะดูวัสดุปลูกนะคะว่าเขาใช้อะไรบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่ก็จะไม่รู้จักวัสดุปลูก ใหม่ๆนะคะทุกคน ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกปลูกแบบนี้ค่ะ อย่างกาบมะพร้าวเนี่ย คุณยายคุณย่าเขาไม่รู้จักเลยนะคะทุกคน มะพร้าวสับที่ต้องเอามาผสมกับดินปลูกเนี่ย ก็ ก็จะไม่มีประสบการณ์กันเลยค่ะ กิกกี้ก็ ไม่ถนัดด้วยนะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนปลูกต้นไม้ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างก็ ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุด ขอแค่เป็นวิธีที่เราถนัดนะคะ กิกกี้ก็ถนัดวิธีนี้นะคะ ก็ชำแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าชำน้ำก็ โตช้าค่ะ รากก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา ดังนั้นกิกกี้ก็ถือว่าถนัดวิธีนี้นะคะ เด็ดออกมาก็เสียบได้เลยค่ะ ผลที่ได้ก็โอเคนะคะทุกคน มาดูต้นนี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ต้นนี้นะคะก็เป็นอีกต้นที่ก่อนหน้านี้เราใช้วิธีการเฉือนโคนต้น ต้นแม่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะ ค้นพบวิธีการโดยใช้ดินปลูกแบบนี้ จริงๆแล้วดินปลูกแบบนี้เนี่ย รุ่นก่อนๆหมายถึงว่ารุ่นคุณย่าคุณยายเนี่ยเขาก็ปลูกแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะทุกคน เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษานะคะว่า เขามีวิธีการปลูกอย่างไร แล้วก็แค่เห็นปลูก แล้วก็เจริญเติบโตกิกกี้ก็โอเคแบบว่า เรียนรู้นะคะ อย่างต้นนี้นะคะทุกคน ก่อนหน้านี้อย่างที่เคยทำคลิปเพื่อนๆดูว่า นี่คือก้านเดิมนะคะ ก้านเดิมก็จะประมาณนี้ค่ะ ด่างน้อย กิกกี้รู้สึกว่าด่างน้อยเขียวซะเยอะนะคะ แล้วก็ ใบก็จะเล็กค่ะ หลังจากนั้นกิกกี้ก็ใช้วิธีการเฉือนโคนต้นนะคะ กิกกี้ก็ได้ก้านนี้นะคะ เป็นก้านนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตามดูคลิปในช่องกิกกี้ กิกกี้ก็จะอัปเดตให้ดูว่าสองก้านนี้นะคะ เกิดจากก้านนี้ และตอนนี้ค่ะ กิกกี้ก็ใช้ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ในการขยายเพื่อเร่งต้นใหม่นะคะ ก็ใช้วิธีการเฉือนก้านนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะให้ได้ก้านใหม่ ยอดใหม่แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าด่างสวยนะคะทุกคน ด่างสวยใบแข็งแรงนะคะ ใบก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะคะ ซึ่งจากใบเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็มาเป็นสเต็ปนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้น และใบล่าสุดนะคะ ดูลักษณะใบเนี่ย ใบก็จะใหญ่ หนากว่าแข็งแรงกว่าใบเดิมนะคะ เพราะว่ากิกกี้ใช้วัสดุปลูกนะคะ ดินแกลบขี้ไก่ ได้ผลจริงๆค่ะทุกคน มาดูก้านนี้กัน มาดูต้นนี้กัน ต้นนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่เราเนี่ยเฉือน ดูดูทุกคนดูนะ เฉือนก้านอ่อนนะคะ ก้านอ่อน ซึ่งต้นแม่เนี่ยเราตัดไปขายเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็เลยเหลือต้นลูก ตอนนั้นต้นลูกเนี่ยก็จะประมาณสูงเท่ากับ เท่ากับต้นนี้นะคะ ต้นลูกเราตัดต้นแม่ขาย เพราะว่าเพื่อนอยากได้นะคะทุกคน เพื่อนอยากได้มากเราก็เลยต้องแบ่งขาย ต้นนี้เหมือนกันค่ะทุกคน ดู <laughs> สลบสไลด์ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ก็เกิดจากการเฉือน ซึ่งเป็นก้านอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็มียอดใหม่แล้วนะ เนี่ย นี่คือยอดใหม่ที่เกิดขึ้นจากการเฉือนโคนต้นนะคะ มาอัปเดตกระถางนี้กันดีกว่าค่ะ กระถางนี้นะคะ ก็เกิดจากการเฉือนบริเวณโคนต้นนะคะ ก้านนี้เป็นก้านอ่อนนะคะทุกคน กิกกี้ก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำไว้ เพราะว่ากิกกี้เฉือนเยอะไปหน่อยนะคะ มือหนัก คัตเตอร์คมนะคะทุกคน คัตเตอร์คม กิกกี้ก็เลยเฉือน พอเฉือนปุ๊บ โอ้โห ก้านนี้แบบล้มเลยนะคะทุกคน ดังนั้นก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำไว้แบบนี้ก่อน ตอนนี้ก็มีต้นลูกค่ะทุกคน นี่คือต้นลูก ต้นลูกนะคะ ลักษณะก้านลักษณะใบนะคะ เอ่อ กิกกี้ว่าเราใช้วิธีการปลูกแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ก้านใหญ่ ใบโต และที่สำคัญเนี่ย ใบแข็งแรงมากๆเลยค่ะทุกคน ไม่อยากให้เพื่อนๆมองข้ามวัสดุปลูกที่เป็นวัสดุปลูกในชุมชนในหมู่บ้านหรือว่าที่เรามีอยู่แล้วนะคะ บางครั้งเนี่ยการวิ่งตามคนอื่นด้วยการใช้วัสดุปลูกที่ทันสมัยแพงๆ เราก็อาจจะเจ็บตัวได้นะคะ เพราะว่านอกจากเราจะซื้อต้นไม้ที่ราคาสูงแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาซื้อวัสดุปลูกที่ราคาสูงด้วย ซึ่งกิกกี้ก็ไม่ถนัดนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้รีวิวเกี่ยวกับวัสดุปลูกแบบทันสมัยให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนใหญ่ก็ใช้วัสดุปลูก ทั่วๆไปนะคะ ก็พยายามเรียนรู้แบบใหม่นะคะทุกคน แต่ด้วยปัจจัยในเรื่องอทุนทรัพย์ในการซื้อวัสดุปลูกเนี่ย กิกกี้ก็อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องวัสดุปลูกที่เป็นวัสดุปลูกสมัยใหม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกแบบง่ายๆ ถ้ามีเราก็ ผสมนะคะ และนี่ก็คือ กิกกี้ไม่มั่นใจว่าเรียกว่าเฟอร์ไลท์หรือเปล่า เพราะกิกกี้ก็ซื้อมาห้าสิบบาท ซื้อมาเป็นปีเลยนะคะทุกคน กิกกี้ก็อยากเอามาศึกษาเอามาเรียนรู้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองไม่ถนัดนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ ได้ใช้ว่าเอาไปผสมกับอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามเรียนรู้แบบใหม่ๆ แต่ว่าไม่ถนัดนะคะทุกคน ดังนั้นก็เลยเลือกที่จะ ดูแล ต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆนะคะ อย่างเช่นกรณี บอนสีนางไหมค่ะทุกคน นี่คือนางไหมที่สูงตอนนี้ความสูงนะคะ ก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตร ประมาณหนึ่งเมตรสามสิบเลยนะคะสำหรับ กลุ่มนี้นะคะ ถือว่าใบใหญ่ใบแข็งแรงมากๆเลยค่ะ มาดูวัสดุปลูกนะคะ เราก็ใช้ดินแกลบขี้ไก่ นะคะ โรยบริเวณหน้าดิน ส่วนก้นกระถางเนี่ยก็จะใช้ดินร่วนนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะที่เรา ดูแล บอนสีที่บ้าน ก้านใหญ่ใบโตมากๆเลยค่ะทุกคน ก็ไม่มั่นใจว่ามาจาก สายพันธุ์หรือว่ามาจากดินปลูกนะคะ เพราะว่า คุณยายเนี่ยเขาก็ปลูกบอนสีมามากกว่าสิบปีนะคะ เป็นยายข้างบ้านในหมู่บ้านในชุมชน แต่คุณยายเขาไม่รู้จักชื่อบอนสีค่ะทุกคน บอนสีแต่ละชนิดเนี่ยคุณยายเขาก็จะเรียกว่าบอนสีบอนสี แต่เขาไม่รู้ว่าแต่ละชนิดหรือว่าความแตกต่างเนี่ย เรียกว่าอะไร แต่วิธีการปลูกเขาจะปลูกวิธีการเดียวกันค่ะ คือใช้ดินแกลบขี้ไก่นะคะ ในการปลูก บอนสี นี่คือก้านของบอนสี ทุกคนดูนะ ก้านใหญ่มากๆเลยค่ะ ก้านใหญ่ใบโต กิกกี้เห็นกิกกี้ก็ชอบนะคะ วิธีการปลูกไม่ได้ยุ่งยาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยแบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ นี่เป็นดินร่วน ดินร่วนแล้วก็เอาดินแกลบเนี่ยค่ะ มา โรยหน้าดิน ก็ทำให้ต้นแข็งแรงมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนะคะ หรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆนะคะ อย่างกวักโบราณเนี่ยก็ใบใหญ่ใบโตใบแข็งแรงค่ะทุกคน น่าจะเป็นไปได้ว่าต้นไม้กลุ่มนี้ชอบ ลักษณะดินปลูกที่เป็นดินแกลบขี้ไก่ จากการ เฝ้าสังเกตแล้วก็ติดตามผลของการใช้นะคะ ทุกคนก็ถือว่า ประทับใจมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาอัปเดตต้นไม้ที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ หลังจากกลับมาจากที่ทำงานให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ